วันนี้นะครับ ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ป้อม-นาถนะมือแกะทุเรียน แกะคนเดียวครับ อีกคนนึงก็แกะนะแกะอยู่เหมือนกันนะฮะเสร็จรอบเช้าแล้วไม่สบายก็เลยกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้เหลือลูกพี่ใหญ่คนเดียวครับต้องเร่งแกะทุเรียน แกะคนเดียวประมาณสองตันได้มั้งเนี่ยวันนี้ นะฮะน่าจะประมาณสองตันแล้วนะครับ แกะอยู่คนเดียวอะครับ นะครับ อ่ะ อ่ะดูนะครับ อันดับแรกต้องเขาเขาจะกรีดลงมาก่อนนะครับอ่าขั้นตอนนี้มันจะมันจะสำคัญนิดนึงครับแทงพลาดคือพลาดนะครับ แทงพลาดคือพลาด อ่านี่ครับนี่ครับดูดูนะครับดูนะครับ ดูความชำนาญนะครับ ดูความชำนาญนี่ครับ ดูความชำนาญอ่าตรงนี้ต้องละเอียดนิดนึงเพราะว่าทำทำแรงไปมันก็ ทะลุไปหาผู้อื่นนะครับนี่ดูครับออกมาแล้ว นะครับชิ้นใครชิ้นมันไม่มีมีดไปโดนชิ้นอื่นไม่มีครับโอ้โหตีลังกาด้วยนะครับตีลังกาด้วยฟรึบดูนี่ครับฟรึบโอ้โหฟรึบฟรึบดูนะครับดูดูดูฟรึบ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 นี่นี่นี่ เสร็จครับหนึ่งพลูเสร็จครับอ่า เสร็จเสร็จไปแล้วหนึ่งเสร็จไปแล้วหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามาใหม่ดิ เอ่อเอ่อเอาไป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 ไฟไม่มีครับข้างใน นะครับเนี่ยดูนะครับฟรึบนะครับผมจะส่งคลิปนี้ให้ เป็นไว้เป็นเทคนิคแล้วกันครับดูนะครับลูกหนึ่งเขาแกะนี่ครับแม่นมากครับการใส่มีดเข้าไปแม่นมากครับเสร็จ อ่ามาดินะครับใครที่บอกกรีดหน้าภูว่าว่าไวๆ นะครับแกะแบบนี้ยากกว่านะครับแกะแบบนี้แกะยากกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ทุเรียนสุกนะครับเนี่ยที่จะกรีดง่ายๆที่จะอ่า นะครับสังเกตมีดนะครับดูมีดได้เลยครับดูมีดนะครับ มีดเหมือนไม่ได้ออกแรงอะไรนะครับดูนะครับฟรึบดูนะครับนี่ดูมีดครับฟรึบไปครับไปแล้วครับ อ่านี่ครับเสร็จ นะครับ วันหนึ่งเขาจะแกะทุเรียนไม่ถึงสองตันได้ไงฮะ นะครับเขาจะแกะไม่ได้สองตันได้ไงก็ดูเขาแกะสิครับนะดูเขาแกะนะฮะ นะครับอืมนี่ครับ ดู ดู มีดไม่มีโดนครับดูครับ มีดนี่ไม่มีเฉือนเนื้อครับเอามาแล้ว ฟึบ ฟึบ นะฮะใครจะนำเทคนิคนี้ไปใช้ใช้ได้ครับไวมากนะครับเทคนิคนี้ไวมากครับดู อ่ะก็ดึงออกมานี่ครับ ถ้าเป็นทุเรียนสุกจะง่ายกว่านี้อีกนะครับแต่ทุเรียนที่แกะ แกะนี้ใช้ทุเรียนสุกแกะไม่ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งดูครับดูแม่นไม่แม่นดูครับนี่ครับ แม่นไม่แม่นดูครับปึ๊บปึ๊บเสร็จแทงมีดไม่กี่ทีครับครับแทงมีดเข้าไปไม่กี่ทีนี่ครับเสร็จเสร็จไปหนึ่งลูกครับโอ้โหนี่ครับดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพอก่อนเนี่ยนะ อ่าห้าภูนะครับห้าภูทุเรียนห้าภูครับเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับอ่ะมา อ่าดูนะครับ ผมเริ่มอัดคลิปตอนหนึ่งนาที ตอนนี้สามนาที ลูกแรกครับ รวมกลีบเสร็จไปแล้วภายในสองนาที ดูลูกที่ดูดูอีกลูกนี้ครับ สองลูก สี่นาทีจะเสร็จไหมรอดูครับ รอดูสองลูกภายในสี่นาทีเขาจะทำได้ไหม นะฮะ มันสำคัญตอนกรีดเนี่ยครับ มันจะช้าตรงนี้ครับ มันจะช้าตรงนี้ เอาเอากรีดออกเสร็จแล้วรอดูครับ นี่ดูมีดครับ ดูกันวางโอ้เกือบหลุดมือครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ
ดูครับดู
ดูดูครับดูนี่นี่ฮะดูนะฮะ ดูนะครับดูนะครับ นี่ดูเสร็จหนึ่งเอาครับ โอ้โหเสร็จไปหนึ่งรอดูนะครับ รอดูลูกนี้ ครับเขาจะเสร็จภายในสี่นาทีไหมนะครับสองลูกสี่นาทีนะครับ คือผมถ่ายวิดีโอนี้ผมอัดไปแล้วหนึ่งหนึ่งนาที เอารอดูครับรอดูรอดูรอดูเอามาเสร็จไปสองอ่ามาแล้วครับสามนาทีห้าสิบวิ นะครับพูดง่ายๆก็สองนาทีห้าสิบวิครับกับสองลูกสองนาทีห้าสิบวิแล้วครับสองนาทีห้าสิบวิ ห้าสิบแปด สามนาทีครับตอนนี้สามนาทีตรงสามนาทีแล้วครับสามนาที อ่าลูกไหนมันยากมันก็จะช้าหน่อยนะครับอ่าลูกไหนมันช้าก็จะเอ้าเอ้าเสร็จ อ่าดูครับดู นะครับเวลาในวิดีโอคือสี่นาทีสิบสองสี่นาทีสิบสองวิ มาแล้วครับมาแล้วเอาลูกนี้จะยากนะครับลูกนี้จะยากนะครับสังเกตดูแล้วลูกนี้จะยากหน่อยเอาเสร็จเอายากแค่ไหนก็เสร็จครับ คือทำยังไงก็ต้องให้อยู่ในมาตรฐานครับอืมเสร็จไปอีกแล้วครับ เสร็จครับนี่ไม่มีมีดนี้ไม่โดนครับมีดยังไงนี่ก็ไม่โดนครับดูความชำนาญครับความชำนาญ อ่าดูนะครับ ถ้าครบห้านาทีตรงเป๊ะแสดงว่าแกะทุเรียนสองลูกภายในห้านาทีรวมกลีบด้วยครับรวมกลีบให้ออกจากกัน สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เขาเสร็จก่อนครับโอ้โหเสร็จก่อนครับเสร็จก่อนครับสองลูกเสร็จก่อนสองนาทีสี่นาทีพูดผิดครับสองสองลูกแกะเสร็จก่อนสี่นาทีครับ นะครับสองลูกแกะไม่ถึงสี่นาทีครับ นะครับอ้าวตามนั้นครับดู